สวัสดีครับผมตั้มครับ Like Auto Service ครับด้านหลังผมครับ Mu-X ครับคันนี้ครับอัปเกรดช่วงล่างโช้คพร้อมสปริงแบรนด์ Profender แบบ full set ครับ โช้คอัพชุดไหนหน้าตามันเป็นอย่างไรฟังก์ชันมันเป็นแบบไหนราคาเท่าไหร่ไปดูพร้อมกันครับรับชมครับติดตั้งเรียบร้อยครับทั้งคู่หน้าและคู่หลังโช้คอัพครับในส่วนของคู่หน้าชื่อรุ่น Profender Queen Series สามารถปรับความนุ่มหนึบครับได้ สิบหก ระดับที่หัวโช้คเลยนะครับก็ใช้แค่มือละหมุนเท่านั้นเองโช้คอัพจะมาพร้อมสปริงครับโหลดได้ตั้งแต่ หนึ่ง มิลครับถึง สอง นิ้ว เป็น strut ปรับเกลียวครับสไลด์กระบอก ก็จะง่ายต่อการติดตั้งครับเราไม่ต้องเจาะตัวรถใดๆทั้งสิ้นครับในส่วนของคู่หน้าครับรุ่นนี้ครับเป็นโฉมก่อนปี สองพันยี่สิบ ครับ ก็ยังเป็นที่นิยมครับเพราะว่าด้วยเครื่องยนต์ที่มีความทนทานครับ ในชุดของช่วงล่างครับไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพ สปริงระบบเบรกต่างๆครับชุดแต่งมีเยอะครับ โช้คอัพครับจะเป็นระบบ monotube ทั้งหน้าและหลังเดี๋ยวเราไหลไปดูคู่หลังกันครับ คู่หลังครับ sub tank ปรับแปดระดับ ผมเอามือหมุนให้ดูครับ อยู่ในตำแหน่งที่ง่ายต่อการใช้งานครับทั้งคู่หน้าและคู่หลังครับ สายจะเป็นสายถักสวยงามครับมีความทนทานครับ โช้คอัพเป็นระบบ upside down ครับ upside down ก็คือแกนโช้คด้านบนครับจะติดยึดตัวถังรถด้านบนครับให้แกนโช้คช่วงล่างทำงานแบบอิสระก็เพื่อประคองตัวถังรถยนต์ครับให้มีความนิ่งและเสถียรให้มากที่สุดครับ สปริงหลังครับจะเป็นแบบ progressive ครับแบบสองค่า K ครับขับช้านุ่มขับเร็วหนึบชุดนี้ครับเป็นสีแดงทั้งชุดแบบ full set ครับจาก Profender ครับมาพร้อมการรับประกันหนึ่งปี สองหมื่น กิโลครับเสียซ่อมได้ตลอดอายุการใช้งานครับ โช้คอัพคู่หน้าจะอยู่ที่ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ โช้คอัพคู่หลังจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทสปริงคู่หลังจะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทครับ ประมาณนี้ครับเป็นคลิปรีวิวสั้นๆครับให้เพื่อนๆที่ขับรถ isuzu Mu-X ครับเพื่อเป็นแนวทางจะได้เห็นภาพเห็นคลิปและง่ายต่อการตัดสินใจครับจะได้รู้ว่าฟังก์ชันมันมีแบบไหนมันเหมาะสมกับงบประมาณเราหรือเปล่าแล้วสิ่งที่เราจ่ายสตางค์เราได้อะไรกลับมามันตรงกับความต้องการของเรามันตรงกับไลฟ์สไตล์การขับขี่ของเราหรือไม่ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ